สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนวลสะใภ้น่านนะคะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันนะคะ ทุกคนอาหารเที่ยงสาวออฟฟิศ มาค่ะวันนี้มีน้ำพริกอ่องกับไข่ต้มนะคะนี่อันนี้เป็นไข่ต้มนะคะ ส่วนนี้เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ทุกคนน้ำพริกอ่องไม่ได้ทำเองนะคะซื้อค่ะ มาค่ะมาค่ะลงมือทานกัน เพราะว่า ทำงานเราก็ต้องทำเวลานะคะ ทำเวลาทำงานนะคะ งานคือเงินเงินคืองานค่ะทุกคนมาจ้า น้ำพริกอ่องแซ่บๆอืม เจ้านี้เพิ่งซื้อมาเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน อืม อร่อยอร่อย อืม อืม อร่อยอร่อย อืม เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ซื้อมาทานนะคะ อืม เจ้านี้เขาใช้ได้เลยนะคะ อร่อย ถือว่ารสชาติโอเค ได้ตามที่เราอยากจะทานนะคะ รสชาติได้ตามที่เราอยากจะทาน อือหือ อืม เขาให้ผักเยอะมากนะคะทุกคน อือหือ ดูผักใส่ถุง เยอะมาก สาวออฟฟิศต้องกินข้าว อืม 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 รสชาติถูกปากถูกใจถูกคอมากเลยค่ะทุกคน รสชาตินี้แหละที่ต้องการ อือหือ อือหือ อืม อืม กับไข่อร่อยอร่อย อือหือ อืม มะเขือเทศที่เป็นลูกเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน นะ อร่อยมากนะคะ เจ้านี้ถือว่ากับข้าวเขาอร่อยนะคะ อืม นี่ค่ะเหลืออยู่นิดเดียวนะคะอิ่มอร่อยพอดีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะนวลกินแซ่บนะคะนวลสะใภ้น่านกินแซ่บนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วชอบก็กดไลค์กดเลิฟกดติดตามกดกระดิ่งให้สะใภ้น่านด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นวลสะใภ้น่านก็ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ฝากด้วยนะคะทุกท่าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย